ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจ โอ้ยฝนตกกันนั่นขอไปห้องน้ำก่อนเด้อพี่น้องไปขออนุญาตเออจะออกไปข้างนอกลูกแดดน้ำก้นดีดีมันอยากออกมาแห้งหลายก็แล่นน้ำก้นแล่นน้ำก้นเฮาดีดีแห้งโอ้ยุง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 อืมยุงอืมยุงยุงโอ้ยุงหลายเลยเอายุงยุงยุงตายโอ้ยุงหลายครับนอนได้บ่นี่ค่ำมาแลงมาสิบ่กัดเอาที่ยุงคือหลายคักแท้ยุงหลายหลายพี่น้องเลยยุงหลายคักหลายแน่ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อ หนึ่งล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณทั้งหนึ่งล้านดวงใจ ฟังกันเสียงดีบ่ เสียงดีปานไหนลองฟังดูสิ หนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง หวัด